หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หัวเราะให้มีอารมณ์หน่อยฮ่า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  เอาไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปรบมือแสดงพลังต่อต้านยาเสพติดตบมือ
ไม่ซื้อ ไม่ขาย ไม่เสพยาเสพติด ร่วมแรงทุกคนชุมชนเข้มแข็งร่วมแรงทุกคนชุมชนเข้มแข็งร่วมแรงทุกคนชุมชนเข้มแข็งนักสู้พันธุ์เหนียวสู้
ข้าขออาสา
ข้าขออาสา ทำความดีเพื่อแผ่นดิน ข้าขออาสา ทำความดีเพื่อแผ่นดิน ข้าขออาสา ทำความดีเพื่อแผ่นดิน
อปริหานิยธรรม
อปริหานิยธรรม
ธรรมเป็นเป็นที่ตั้งแห่งความไม่เสื่อม
ธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งความไม่เสื่อม
หากครอบครัวใด
หากครอบครัวใด
ชุมชนใด
ชุมชนใด
หมู่บ้านใด
หมู่บ้านใด
หรือองค์กรใด
หรือองค์กรใด
ปฏิบัติได้ดังนี้แล้ว
ปฏิบัติได้ดังนี้แล้ว
ย่อมมีแต่ประโยชน์
ย่อมมีแต่ประโยชน์
ไม่มีโทษใดๆเลย
ไม่มีโทษใดๆเลย
สมาชิก
สมาชิก
ช่วยกันทำนุบำรุง
ช่วยกันทำนุบำรุง
พระพุทธศาสนา
พุทธศาสนา
ร่วมแรงทุกคน
ร่วมแรงทุกคน
ชุมชนเข้มแข็ง
ชุมชนเข้มแข็ง
ร่วมแรงทุกคน
ร่วมแรงทุกคน
ชุมชนเข้มแข็ง
ชุมชนเข้มแข็ง
ร่วมแรงทุกคน
ร่วมแรงทุกคน
ชุมชนเข้มแข็ง
ชุมชนเข้มแข็ง
สังคมดี
สังคมดี
ไม่มีขาย
ไม่มีขาย
ถ้าอยากได้
ถ้าอยากได้
ช่วยกันทำ
ช่วยกันทำ
สังคมดี
สังคมดี
ไม่มีขาย
ไม่มีขาย
ถ้าอยากได้
ถ้าอยากได้
ช่วยกันทำ
ช่วยกันทำ
สังคมดี
สังคมดี
ไม่มีขาย
ไม่มีขาย
ถ้าอยากได้
ถ้าอยากได้
สามัคคีกัน
สามัคคีกัน